เค ยู เคสซิ่ง ไส้บรรจุต้านเชื้อและกันหืนจากธรรมชาติ เป็นผลงานนวัตกรรมจากภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นผลงานนวัตกรรมไส้บรรจุไส้กรอกชนิดแอคทีฟชิ้นแรกของโลก ที่มีคุณสมบัติในการป้องกันเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรค และเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้อาหารเน่าเสีย รวมทั้งสามารถป้องกันการเกิดการหืนของไส้กรอกในระหว่างการเก็บรักษา เค ยู Casing เป็นนวัตกรรมที่ใช้เทคโนโลยีการอัดแพร่ระบบสุญญากาศ เพื่อนำส่งไคโตซาน ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์จากธรรมชาติเข้าสู่ไส้บรรจุในเวลาเพียง หกสิบห้า วินาที โดยสามารถนำส่งไคโตซานเข้าสู่ไส้บรรจุได้มากถึง ศูนย์จุดศูนย์หกสองเปอร์เซ็นต์ เทคโนโลยีการอัดแพร่ระบบสุญญากาศ เป็นเทคโนโลยีการนำพาสารที่สนใจเข้าไปในอาหารที่มีรูพรุน ช่วยเพิ่มอัตราการถ่ายเทมวลสาร สะดวกรวดเร็ว เหมาะสำหรับการประยุกต์ใช้ในเชิงอุตสาหกรรม ลักษณะปรากฏของ เค ยู Casing มีลักษณะไม่ต่างจากไส้บรรจุทั่วไป และเมื่อเปรียบเทียบคุณสมบัติในการต้านเชื้อจุลินทรีย์ พบว่าไม่แตกต่างกับไส้บรรจุที่ผ่านการแช่ด้วยไคโตซานเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่อย่างไรก็ตาม มีระยะเวลาในการผลิตที่แตกต่างกันมากถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า เท่า เมื่อนำ เค ยู Casing มาประยุกต์ใช้ในไส้กรอก พบว่าไส้กรอกที่ผลิตจาก เค ยู Casing มีลักษณะไม่แตกต่างจากไส้บรรจุทั่วไป แต่อย่างไรก็ตาม ไส้กรอกที่บรรจุอยู่ใน เค ยู Casing สามารถเก็บรักษาได้นานถึง เก้าสิบเอ็ด วันที่อุณหภูมิ สี่ องศาเซลเซียส ขณะที่ไส้กรอกที่บรรจุในไส้บรรจุทั่วไป มีอายุการเก็บรักษาเพียง สามสิบห้า วัน และ เค ยู Casing ยังสามารถชะลอการเกิดกลิ่นหืนในไส้กรอกได้ตลอดอายุการเก็บรักษา ดังนั้น เค ยู Casing จึงเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มสมบัติเชิงหน้าที่ของไส้บรรจุ ให้เป็นไส้บรรจุที่มีคุณสมบัติต้านจุลินทรีย์ร่วมกับการต้านการเกิดออกซิเดชัน เป็นแนวทางเพื่อพัฒนาการใช้สารออกฤทธิ์จากธรรมชาติสู่อุตสาหกรรมอาหาร เป็นวัสดุทางเลือกใหม่สำหรับอุตสาหกรรมอาหารด้านบรรจุภัณฑ์อาหาร รวมทั้งสร้างความมั่นใจต่อผู้ผู้บริโภคว่าได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย ทั้งจากจุลินทรีย์ก่อโรคและวัตถุกันเสียสังเคราะห์ เค ยู Casing ขยายโอกาสการวางจำหน่ายสินค้าในร้านค้าให้นานขึ้น ลดการสูญเสียอาหาร เพิ่มความมั่นคงทางด้านอาหาร และความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ผู้บริโภคบริโภคไส้กรอกได้อย่างปลอดภัย มีสุขภาพที่ดี ไม่เกิดโรคอาหารเป็นพิษ ลดภาระของภาครัฐด้านสุขภาพและการสาธารณสุขได้ในระยะยาว